ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับกลุ่มบริษัทสยามเหล็กไทยอุตสาหกรรมอีกแล้วนะครับ มีหลายคนนะครับหรือหลายท่านนะครับยังสงสัยนะครับว่าน้ำยา พี ยู โฟมนะครับคืออะไร แล้วก็มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้จะมาอธิบายให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ น้ำยา พี ยู โฟมนะครับเป็นสารเคมีเหลวนะครับ ซึ่งเมื่อฉีดออกมาแล้วนะครับ หรือผสมออกมาแล้วนะครับ จะมีการแข็งตัวนะครับ เป็นโฟมเนื้อแข็งนะครับ คุณสมบัติก็คือเป็นฉนวนนะครับ กันความร้อนนะครับ เก็บความเย็นนะครับ จึงช่วยควบคุมอุณหภูมินะครับ คุณสมบัติต่อไปนะครับก็คือลดเสียงดังนะครับ กั้นเสียงจึงช่วยกันเสียงจากรบกวนจากภายนอกเข้ามาสู่อาคารบ้านเรือนของเราได้นะครับ แล้วก็กันความชื้นนะครับ แล้วก็ป้องกันเรื่องของการรั่วซึมเข้าสู่อาคารบ้านเรือน คุณสมบัติหลักๆเลยนะครับของ พี ยู โฟม หรือสารเคมีตัวนี้ก็คือเมื่อฉีดหรือพ่นลงไปที่วัสดุพื้นผิวแล้ว สามารถยึดติดกับพื้นผิว วัสดุได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับ หรือแม้แต่ตัวกระดาษเองก็ตามนะครับ สามารถยึดติดได้ดีทีเดียวนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับ พี ยู โฟม หรือน้ำยา พี ยู โฟม นะครับ ก็คือฉนวนกันความร้อนประเภทหนึ่ง หลักๆ นิยมใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างนะครับ โรงงานนะครับ อาคารบ้านเรือน ดังนั้นก่อนลูกค้าเลือกใช้ศึกษาข้อมูลนะครับ หรือปรึกษาผู้ที่มีความชำนาญในการใช้สารเคมีหรือน้ำยา พี ยู โฟม เพื่อได้บ้านนะครับ หรืออาคารบ้านเรือนที่อยู่กับเราไปได้อย่างยาวนานครับผมวันนี้นะครับก็เลยจะมาแนะนำนะครับทุกๆท่านให้ระมัดระวังนะครับ เวลาปฏิบัติงานร่วมกันกับการทำงานกับอยู่กับพวกสารเคมี หรือ พี ยู โฟม นะครับน้ำยาเคมีต่างๆนะครับ ข้อแรกนะครับควรสวมใส่ถุงมือนะครับ เพื่อป้องกันผิวหนังของเราสัมผัสกับสารเคมีโดยตรงนะครับ ข้อที่สองนะครับควรใส่นะครับหน้ากากนะครับป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันการสูดดม หรือฝุ่นหรือควันเขม่าต่างๆ ที่เกิดในขณะการปฏิบัติงานกับสารเคมีนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ควรสวมใส่แว่นตานะครับ แว่นตานิรภัยนะครับ เพื่อป้องกันสารเคมีต่างๆ กระเด็นเข้าสู่ในตาของเรานะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ เบื้องต้นนะครับ เวลาที่ผิวหนังนะครับ สัมผัสโดนสารเคมีนะครับ ข้อแรกนะครับหากผิวหนังนะครับ สัมผัสเคมีโดยตรงนะฮะให้รีบไปล้างน้ำสะอาดกับสบู่นะครับ มากๆนะครับ จะช่วยทุเลาอาการของการแพ้สารเคมีต่างๆ ได้ทันทีนะฮะข้อสองนะครับหากผิวหนังนะครับ หรือดวงตาของเรานะครับ สัมผัสนะครับ โดนสารเคมีนะครับ ให้รีบล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ทันทีแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะครับสำหรับนะครับข้อปฏิบัตินะครับ การทำงานกับสารเคมีอุปกรณ์ต่างๆ ในการเตรียมตัวป้องกันรวมทั้งคำแนะนำหากเราทำงานแล้วก็สัมผัสโดนสารเคมีนะครับ อันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกท่านนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ น้ำยาเคมีนะครับเอ่อ พี ยู โฟมนะครับ น้ำยาโฟมสำหรับผลิตนะครับแผ่นหลังคา พี ยู โฟมฝ้าผนังนะครับ รวมทั้งวัสดุนะครับ งานหลังคา พี ยู โฟมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่พนักงานขายของเรานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ สยามเหล็กไทยงานดีไม่มีสะดุด วันนี้ขอบพระคุณครับ